Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2023 ซีรีส์ สู่การเป็นสาวกที่พระเจ้าทรงสร้างวันที่ 6 หน้าผาแห่งการต่อสู้ในฝ่ายวิญญาณ เรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง ลูกาบทที่ 21 ข้อ 12 ถึง 13 แต่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านั้น เขาทั้งหลายจะจับพวกท่านไว้ และจะข่มเหง และจะส่งมอบตัวท่านไปยังธรรมศาลาและคุก และจะพาท่านไปอยู่ต่อหน้ากษัตริย์และเจ้าเมือง เพราะพวกท่านเห็นแก่นามของเรา สิ่งนี้จะเกิดกับพวกท่านเพื่อที่ท่านจะได้เป็นพยาน การต่อสู้ในฝ่ายวิญญาณเริ่มต้นที่ความคิดของผู้เชื่อทุกคน การรับใช้ของสาวกล้วนเริ่มมาจากใจและความคิดของเราก่อนการรับใช้คือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรามีวินัยฝ่ายวิญญาณในชีวิต การรับใช้คือตัวบ่งชี้ว่าผู้เชื่อคนหนึ่งกำลังดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้าหรือต่อต้านพระองค์ เป็นผลอย่างหนึ่งของผู้ที่เติบโตในความเชื่อและกำลังอยู่ในกระบวนการเป็นสาวกของพระเยซู สดุดีบทที่ 27 ข้อ 3 แม้กองทัพตั้งค่ายสู้ข้าพเจ้า ใจข้าพเจ้าจะไม่กลัวแม้สงครามถาโถมใส่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายังวางใจพระเจ้าอยู่ อาวุธที่เราต้องใช้ในทุกการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณของเราได้แก่ การให้อภัย ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว และความรัก การต่อสู้ฝ่ายวิญญาณเริ่มต้นที่การตัดสินใจของผู้เชื่อแต่ละคน ว่าเราจะเลือกทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือไม่ การตัดสินใจเลือกเป็นเหตุผลใหญ่ที่สุดว่าทำไมผู้เชื่อบางคนจึงไม่รับใช้พระเจ้า ไม่เลือกเดินในเส้นทางแห่งการให้อภัย ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวและความรัก นั่นก็เพราะพวกเขาพิจารณาดูราคาที่ต้องจ่าย และตัดสินใจเลือกแล้วว่าจะไม่เป็นสาวกของพระคริสต์ ผู้เชื่อมีทางเลือกว่าจะเป็นสาวกของพระเยซู แล้วออกไปใช้ชีวิตให้การทรงเรียกของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของตน หรือพวกเขาจะเลือกต่อต้านแผนการของพระเจ้าก็ได้การต่อสู้ในจิตใจจึงหมายถึงการที่เราจะเลือกดำเนินชีวิตในเส้นทางแห่งการให้อภัยของพระเยซู ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวในพระกาย และความรักของพระเจ้าหรือไม่ ผู้ที่เป็นสาวกจะเริ่มตระหนักรู้ถึงวิธีการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณ ผ่านการอ่านพระวจนะของพระเจ้า และการที่พวกเขามีความสัมพันธ์กับพระองค์ การต่อสู้นั้นจะเข้มข้นขึ้นเมื่อผู้เชื่อกลายเป็นสาวก พระวิญญาณของพระเจ้านำพวกเขาไปสู่สถานการณ์ หรือสถานที่ที่พวกเขาจะได้เรียนรู้วิธีการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณ ด้วยการให้อภัย ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวและความรัก เอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 12 เพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือด แต่ต่อสู้กับพวกภูตผีที่ครอบครอง พวกภูตผีที่มีอำนาจ พวกภูตผีที่ครองพิภพในยุคมืดนี้ ต่อสู้กับพวกวิญญาณชั่วในสวรรคสถาน ก่อนการปลดปล่อยจากพันธนาการจะมาถึงจิตวิญญาณของเราถูกจองจำจากวิญญาณที่ล่อลวงในการครอบครองของซาตานผ่านทางความบาปและการเสพติดทางเนื้อหนังที่อาจเกิดขึ้นได้ แต่พระเจ้าทรงประทานฤทธิ์อำนาจแก่ผู้เชื่อเพื่อเอาชนะวิญญาณที่ล่อลวงได้ เพียงเราสารภาพความบาปของเราและกลับใจใหม่ และโดยพระวิญญาณ พระองค์จะสอนเราให้ต่อสู้กับเนื้อหนังพร้อมทั้งรักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้า พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผ่านทางพระคำของพระองค์และวินัยฝ่ายวิญญาณการเชื่อฟังและปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าคือกุญแจสู่ความสำเร็จฝ่ายวิญญาณในการเป็นสาวกของเรา ยากอบบทที่ 4 ข้อ 5-8 พวกท่านจงเข้าใกล้พระเจ้า แล้วพระองค์จะเสด็จเข้ามาใกล้ท่าน พวกคนบาปเอ๋ยจงชำระมือให้สะอาด คนสองใจจงชำระใจให้บริสุทธิ์ ท่านคิดว่าเป็นสิ่งไร้สาระหรือที่พระคัมภีร์กล่าวว่าพระวิญญาณที่พระเจ้าให้สถิตกับเรานั้นทรงหวงแหนอย่างยิ่ง แต่พระองค์ก็ประทานพระคุณมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวว่าพระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงนอบน้อมต่อพระเจ้าจงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไป สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้มีปัญหาหรือการข่มเหงใดที่เรากำลังเผชิญอยู่ในวันนี้ เราจะมองสถานการณ์เบื้องหน้าด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณและตอบสนองในการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณนี้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์ที่ทรงสอนเราให้ได้ตระหนักว่ามีการต่อสู้ในโลกฝ่ายวิญญาณอยู่รอบตัวเรา แม้วันนี้เราอาจไม่เข้าใจหรือเห็นภาพฝ่ายวิญญาณทั้งหมด แต่เราขอเชื่อวางใจในการทรงนำของพระองค์ ขอทรงสอนเราผ่านทางพระคำของพระองค์ ให้เราดำเนินชีวิตตามทุกสิ่งที่พระองค์ได้มอบไว้กับเราแล้วขอทรงช่วยเราให้ได้ตอบสนองการร้ายด้วยการดี ให้เราเลือกใช้อาวุธฝ่ายวิญญาณ เพื่อต่อสู้ในสงครามฝ่ายวิญญาณ โดยพระองค์เป็นชัยชนะของเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน